สวัสดีครับหลวงกิจ Channel บ้านมาฝากครับทรง ทรงมุกซ้อนครับหลังนี้ครับหลังคาหลบมาได้ นะฮะมีสันตะเข้ อยู่สองสันนะ นี่ฮะขนาดเนื้อที่นะครับสามเมตรคูณหกเมตรครับสิบแปดตารางเมตรหลังนี้ครับ สิบแปดตารางเมตรก็ขายอยู่ที่ ก็ติดราคาไว้สองแสนห้าหมื่นสองพันบาทครับ สองแสนห้าหมื่นสองพันบาทแต่กรณียกสูงนี่ก็ขึ้นไปสองแสนแปดหมื่นแปดพันบาท นะครับนี่คือบ้าน โครงสร้างเป็นไม้ครับเป็นไม้ครับ กว้างสามลึกหก นะครับราคาก็บอกไปแล้วว่าสองแสน สองแสนกว่านะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ขวาตีแบบแนวนอน เสานี่ลงสีออกสีคล้ำๆนะดำๆสีโอ๊กสีโอ๊ก จะบอกสีดำก็ไม่เชิงครับท่านผู้ชม ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับท่านผู้ชมนะ หากเพื่อนๆอยากเปลี่ยนแปลงก็คุยกับเจ้าของโครงการนะครับ ผมเองก็แค่นำเสนอชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง นะหลวงกิจ Channel ก็พยายามปั้นช่องอยู่ครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะครับสงสาร นะฮะยอด subscriber ก็ยังไม่ได้สองพันเลย <coughs> มีบานประตูเปิดข้างหลังครับมีบันไดให้หนึ่งบานหนึ่ง ด้วยฮะความสูงประมาณหกสิบเซน สามขั้นบันไดนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านใน หลวงกิจเจอกับหลวงกิจบ่อยครับเนี่ยหลวงกิจก็ลงปล่อยปล่อยคลิปวันละคลิปมา บันไดสามขั้นนะครับบันไดสามขั้นนะครับความกว้างประมาณหนึ่งเมตร ระเบียงนะฮะกว้างสามลึกอ่าเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ฝ้าเพดานก็ ตีเป็นหลุมสี่เหลี่ยม ที่เหลือก็ตีฝ้าเพดานแนวเรียบนะครับก้าวบางใบ แต่ลูกเล่นการทำนะทางนครศรีธรรมราชจะเป็นอย่างนี้อ่า ทางนครศรีธรรมราชก็มีบ้านด้วยนะฮะท่านผู้ชม นะฮะ นี่ห้องประตูทางเข้านะครับประตูลูกบิดนะฮะประตูทางเข้า ห้องนี้ก็สามคูณสามครับท่านผู้ชม ลักษณะอย่างที่เห็นนะนี่ฝ้าเพดานก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่าหลุมลึกประมาณสิบเซน นะครับหน้าต่างทั้งซ้ายและขวา นี่ มีพื้นที่ใช้สอยครับหน้าห้องน้ำด้วยครับมีประตูเปิดไว้ข้างหลัง มีหลุมฝ้าเพดานหนึ่งหนึ่งหลุมนะฮะสี่เหลี่ยม ระบบไฟพร้อมปลั๊กไฟนี่กระจายเต็มทั่วห้องครับห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำบานปิดเปิดนะท่านผู้ชม นะครับนี่ก็คือลักษณะของห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับนี่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบบานประตูปิดเปิดครับประตูห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชมส่วนรายละเอียดมากกว่านี้เชิงลึกก็ผมชี้เป้าให้ว่าอยู่ที่อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่ใกล้ๆกับสามแยกหนองดี ชี้เป้าระดับนี้ก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปครับ ราคาครับย้ำอีกทีครับ ราคานะฮะสามคูณหกสิบแปดตารางเมตรสองแสนห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ถ้ายกสูงก็สองแสนแปดหมื่นแปดพันต่อรองได้ เขาให้เราต่อรอง หากลูกค้าคนใดสนใจก็ ลองต่อรองดูแล้วก็อยากจะมาดูโครงการก็โทรมาตามเบอร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย วันนี้ต้องลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สงสารช่องน้องใหม่ครับ สวัสดีครับ